แร่เอิร์ธมันคือแร่ที่มีอุดมสมบูรณ์ในประเทศในโลก แต่ว่ามันหายากเพราะอะไร ใครจะไปขุดแร่ที่นั่นจะต้องแบ่งปันประโยชน์ให้กับประเทศที่กำลังพัฒนา เป็นเขตเฉพาะของมนุษยชาติร่วมกัน 8,000 ล้านคน ประเทศสหรัฐต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศจะถือวิสาสะโดยไม่ลงนามแล้วก็ปฏิบัติการปล้นทรัพยากรของโลกได้อย่างไรสเวนสกี้คุณมีแร่หายากคุณส่งให้เราทันทีแร่หายากเป็นการชดเชยหนี้สินของเรา เราช่วยยูเครนมาเป็นพันๆล้านล้านดอลลาร์แล้วคุณต้องตอบแทนบ้างผลิตแร่หายากที่จะผลิตเป็นเหมืองเนี่ยกว่าจะทำได้อย่างน้อย 5 ปี แล้วกว่าจะเอาแร่หายากออกมาได้ ก็ต้องทำให้มันบริสุทธิ์ซึ่งเทคโนโลยีการทำให้บริสุทธิ์เราก็ต้องวิจัยกันเป็น 10 ปีวันนี้เราทำไม่ได้ครับถ้าเราจะทำได้เราก็ต้องส่งแร่ไปให้จีนถลุงไพ่ใบคิงโพดำอันดับแรกที่จีนทิ้งลงไปคือการจำกัดแร่หายากเราพร้อมไหมฮะที่จะเป็นคนเล่นบทบาทสำคัญบทนี้และไทยอาจจะเป็นแหล่งแร่หายากขึ้นเป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนในเร็วๆนี้ถ้าเรามีความพร้อมในเรื่องของทรัพยากรบุคคล
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 เข้าเนื้อ อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ สงครามการค้ามันมีอันหนึ่งที่ติดมาด้วยคือแร่หายาก แร่เอิร์ธมันคือแร่ที่มีอุดมสมบูรณ์ในประเทศในโลก แต่ว่ามันหายากเพราะอะไร เพราะมันมีแหล่งที่ไม่แน่นอนแล้วก็มีการแยกแยะออกมาเป็นแร่บริสุทธิ์ classify มันยากนะฮะมันก็เลยเป็นแร่ที่หายากเพราะว่ามันไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้จนกว่าที่จะมีการทำให้มันบริสุทธิ์นะครับแหล่งแร่หายากมีกระจายทั่วโลกครับแต่ว่าประเทศที่มีสัดส่วนของมากที่สุดในโลกตอนนี้คือจีน 2 ใน 3 ของโลกและยังมีแหล่งที่ไม่ได้สำรวจอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นที่สหรัฐไปคุยกับยูเครนเพราะเหตุผลก็คือยูเครนมีแหล่งแร่หายากอยู่ส่วนหนึ่งครับที่ไม่แน่ชัดนะฮะแต่คาดว่าจะมีแต่การที่มันมีเนี่ยมันไม่ได้มีแบบสะดวกโยธินในการจะเอาไปมาใช้งานนะครับ เพราะมันในส่วนอยู่ในส่วนของที่รัสเซียครอบครองอยู่ก็คือ โยฮันดอเนสนะฮะมันเป็น แคว้นที่โดนยึดครองอยู่นะครับแต่ว่า อเมริกาก็คิดว่าจะคุยกับรัสเซียได้หลังจากสงบศึกแล้วว่าสามารถนำแร่พวกนี้ออกมาใช้ได้เป็นสัมปทานนะครับ เรามามองลึกๆนิดหนึ่งนะว่าโลกเราเนี่ยจริงๆแล้วมีแร่หายากมันอยู่ตรงไหนพื้นที่โลกมัน510ล้านตารางกิโลเมตรเป็นแผ่นดินที่ทั้งหมดที่150ล้านตารางกิโลเมตรคือ 30% ของโลกเป็นแผ่นดินคือ150นะฮะส่วนที่เหลือเป็น มหาสมุทรฉะนั้นมหาสมุทรจะมีประมาณ 360 ตารางกิโลเมตร เรามองง่ายๆครับว่า 360 ตารางกิโลเมตรนี่คือใต้น้ำ แล้วเราพูดถึงเรื่องนี้ทำไม ใต้น้ำมันก็มีแผ่นดินใช่ไหมฮะ น้ำมันไม่ได้มีถึงลึก มากมายอะไร 10 100 เมตร 1,000 เมตร ก็แล้วแต่ มันก็มีแผ่นดินลงไปข้างล่างอยู่ดี แผ่นดินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นแผ่นดินที่เรียกว่ามีแร่ธาตุอยู่นะครับ แผ่นดินใต้ทะเลที่เรียกว่าเปลือกโลกมหาสมุทรประกอบด้วยแร่ธาตุมากมายหลายชนิดแร่โลหะแร่เศรษฐกิจแร่หายากอะไรก็แล้วแต่มีหมดครับ เพราะภูเขาไฟระเบิดมันได้พ่น ออกมาเป็นลาวา ลาวาต่างๆ ก็จะทับถมมาเป็นดินเป็นหินนะฮะ สิ่งนั้นแหละครับคือแร่ธาตุแร่โลหะ แมงกานีส นิกเกิล โคบอลต์ทองแดง สังกะสีทองคำเงิน และแร่เอิร์ธมันมีอยู่หมดนะครับในทะเลนะฮะ แม้กระทั่งแก๊สธรรมชาติน้ำมันดิบนะฮะมีเยอะแยะครับ แต่ว่ามนุษย์เรา 8,000 ล้านคนเนี่ยเรามีพื้นดินในการแบ่งแยกการปกครองแยกแยกเป็นชาติชาตินะฮะชาติไหนก็จะมีสิทธิ์ใน แร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ในพื้นดินนั้น แต่ในทะเลในมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่เนี่ยไม่มีเจ้าของนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะมาพูดว่าสิทธินอกอาณาเขต ทะเลนอกอาณาเขต มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ทะเลอาณาเขต ไม่ใช่เขตต่อเนื่องและไม่ใช่เขตสิทธิเฉพาะ และไม่ใช่ไหล่ทวีป พวกนี้เป็นที่สาธารณะครับ เราเรียกว่า Common Heritage of Mankind มรดกของมนุษยชาติที่ใช้ร่วมกันไม่มีใครเป็นเจ้าของ ประเทศใดที่จะขุดแร่พวกนี้ออกมาใช้เนี่ยจะต้องผ่าน International Seabed Authorize ก็คือ ISA ซึ่งอยู่ในองค์การสหประชาชาติ ซึ่งผู้ประเทศที่ลงนามก็มีอยู่จำนวนหนึ่งครับ ที่เป็นประเทศที่มีสนธิสัญญากันอยู่ แต่ ข้อเงื่อนไขที่มันทำให้มันโหดหินก็คือว่าใครจะไปขุดแร่ที่นั่น จะต้องแบ่งปันประโยชน์ให้กับประเทศที่กำลังพัฒนา เข้าใจง่ายๆ คือทะเลลึกเป็นทะเลที่เป็นเขตสิทธิเฉพาะของมนุษยชาติร่วมกัน 8,000 ล้านคน การได้รับอนุญาตจาก ISA ของสหประชาชาติถึงจะไปทำการขุดได้ แต่ สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประเทศที่ทำสัญญาใต้อนุสัญญา ISA ครับ เขาก็เลยบอกว่าข้าไม่เกี่ยวนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์จะต้องทำคือออกคำสั่งให้กระทรวงพาณิชย์สำนักงานบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศของชาติที่เรียกว่า NOAA เร่งรัดการทำใบอนุญาตเหมืองแร่ในทะเลใต้ทะเลลึกข้าราชการสหรัฐก็เลยบอกว่าท่านครับ ประเทศเราไม่ได้มีสัตยาบันอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล แต่ เรามีกฎหมายที่เรียกว่า Deep Sea Bed Hard Mineral Resource Act คือความหมายก็คือว่าเราไม่เกี่ยวกับสหประชาชาติ เรามีกฎหมายของเราเอง ฉะนั้นการละเมิดกฎหมายสหประชาชาติโดยสหรัฐทำได้ครับ เลยประกาศว่าสหรัฐอเมริกาไม่สนใจประเทศเล็กประเทศน้อยประเทศจ้อย เรามีกฎหมายของเราเองเราไม่สนใจกฎหมายนานาชาติ ประเทศจีนก็เลยออกมาเรียกร้องสหประชาชาติเรียกร้องของให้สหรัฐบอกว่าประเทศสหรัฐต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศจะถือวิสาสะโดยไม่ลงนามแล้วก็ปฏิบัติการปล้นทรัพยากรของโลกได้อย่างไร ต้องตระหนักถือถึงมรดกของมนุษยชาติควรจัดการอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ทำตะโกนออกมาเลยครับข้าไม่สน ข้าหิวทรัพยากรข้าต้องปล้นนะฮะคือสิ่งที่ ทรัมป์ประกาศนะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นภาษีจีนเนี่ยแล้วจีนสั่งสอนโดยการไม่ส่งแร่หายากให้เนี่ยทำให้การขาดแร่หายากในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะการใช้กับ อุตสาหกรรมไฮเทคทั้งหลายอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐการติดขัดในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่เข้าไปประกอบมันทำให้ทรัมป์กับอีลอน มัสก์นี่ น่า แตก ละเอียดนะฮะแล้วก็เริ่มรู้สึกถึงความอึดอัดนะฮะที่ไม่สามารถทำอะไรได้ถึงแม้จะคุยกับสเวนสกี้บอกสเวนสกี้คุณมีแร่หายากคุณส่งให้เราทันที ขอให้ส่งแร่หายากเป็นการชดเชยหนี้สินของเราเราช่วยยูเครนมาเป็นพันๆล้านล้านดอลลาร์แล้วคุณต้องตอบแทนบ้างถ้าไม่ส่งแร่หายากเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจสหรัฐจะพังแน่ๆไอ้กี้ส่งแร่หายากมาให้ข้าในบัดเดี๋ยวนี้สเวนสกี้ก็หัวเราะ <laughs> ท่านครับท่านจะกลายเป็นผีอีกใน10 ปีข้างหน้าแล้วเราก็ยังไม่สามารถส่งแร่หายากให้ท่านได้หรอกท่านรู้ไหม <laughs> ท่านความรู้น้อยจังเลยการผลิตแร่หายากที่จะผลิตเป็นเหมืองเนี่ยกว่าจะทำได้อย่างน้อย5 ปีแล้วกว่าจะเอาแร่หายากออกมาได้ก็ต้องทำให้มันบริสุทธิ์ซึ่งเทคโนโลยีการทำให้บริสุทธิ์เราก็ต้องวิจัยกันเป็น10 ปีวันนี้เราทำไม่ได้ครับถ้าเราจะทำได้เราก็ต้องส่งแร่ไปให้จีนถลุงซึ่งจีนไม่รับถลุงอยู่แล้วครับฉะนั้นเราต้องมีพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง10 ปีครับท่านอย่างน้อยท่านจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่าท่านอายุ80แล้วนะครับท่านทำคอตก ผิดหวังจากเซเลนสกี้เมื่อวันที่24 เมษายนแล้วก็ทรัมป์ก็เลยลงนาม คำสั่งบริหารเร่งรัดการอนุญาตให้มีการทำเหมืองแร่ไทยทะเลทั้งในน่านน้ำสหรัฐและน่านน้ำสากลทั้งที่น่านน้ำสากลเป็นสมบัติของมนุษยชาติครับสหรัฐก็จะปล้น เสือหิวต้องปล้นครับอันนี้เป็นสิ่งธรรมชาติอยู่แล้ว จีนควบคุมการส่งออกสินแร่หายากทำให้กระทบสายการผลิตของ F-35 โดยตรงการประกาศนโยบายควบคุมสินแร่หายาก7ชนิดเนี่ยเป็นการตอบโต้รัฐบาลสหรัฐ ในกัวเจิ้งเหลียงสื่อมวลชนไต้หวันและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งไต้หวันได้บอกว่าจีนทำดีมาตรการควบคุมแร่หายากของท่านเนี่ยเป็นการบีบคอสหรัฐโดยเฉพาะโครงการ F-35 เนี่ยใช้ระบบใช้แร่หายากเยอะเลยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินแม่เหล็กความแม่นยำสูงระบบเลเซอร์ระบบเรดาร์วัสดุเคลือบที่ใช้ ให้เครื่องบินพรางตัวจากเรดาร์ได้จะต้องใช้แร่หายาก แร่หายากคือซามาเรียมแกโดลิเนียมเทอร์เบียม ดิสโพเซียมลูทีเซียมสแกนเดียมอิทเรียมทั้งหมดนี้คือส่วนสมบัติแปลกประหลาดของมันคือ มันสามารถเพิ่มจุดหลอมเหลวของวัสดุเวลาใช้กับเครื่องบินไอพ่นเนี่ยเครื่องยนต์ไอพ่นเนี่ยจะต้องมีโลหะที่ทนความร้อนสูงมากเพราะอุณหภูมิมันเป็นหมื่นองศาถ้าเป็นโลหะธรรมดามันหลอมเหลวหลอมละลายแต่ไอ้พวกนี้มันไม่หลอมในอุณหภูมิสูงนะครับการใช้คุณสมบัติแม่เหล็กสนามแม่เหล็กที่มีความต้านทานสูงในการทำมอเตอร์ในการทำอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับแม่เหล็กเป็นหัวใจสำคัญของชิ้นส่วนระบบการบินและอุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งมีเฉพาะในแร่หายากเท่านั้น จะเห็นว่าทรัมป์พยายามอย่างยิ่งจะไปยูเครนจะไปกรีนแลนด์จะไปหาแร่อะไรกันนักหนา คุณไม่ได้ทำก่อนเหมือนจีน จีนทำเมื่อ 35 ปีที่แล้วในการวิจัยพัฒนาการถลุงแร่หายาก เป็นประเทศเดียวในโลกที่วิจัยพัฒนานานขนาดนั้น เขาก็เลยมีเทคโนโลยีในการถลุงแร่เหมือนกับคุณอะอเมริกาที่มีเทคโนโลยีในการทำชิปขนาดเล็กอะคุณอวดเก่งอะว่าคุณมีเทคโนโลยีในการทำชิปขนาดเล็กและคุณควบคุมไม่ให้ขายให้จีน จีนก็มีเทคโนโลยีในการถลุงแร่โลหะหายากที่สหรัฐไม่มี เขาก็ควบคุมไม่ให้ขายให้คุณ ฟันกระทบฟันหรือฟันต่อฟันตาต่อตา มันก็เลยทำให้สหรัฐเจ็บแสบมากนะฮะ F-35 เป็นอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญมากที่จะต้องส่งมอบสินค้าตัวนี้ให้กับลูกค้า ระบบเรือดำน้ำ ระบบขีปนาวุธนำวิถี เครื่องยนต์ไอพ่นชั้นสูง ระบบเลเซอร์ป้องกันภัย พวกนี้ใช้หมด การโจมตีหัวใจของอุตสาหกรรมแร่หายาก โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมสหรัฐ มันถึงเป็นสิ่งที่สหรัฐได้แต่พูดว่า โอ้ยเจ็บใจ สหรัฐไม่สามารถจะพึ่งพาจีนได้อีกแล้วในอุตสาหกรรมแร่หายาก เหมือนกับสหรัฐไม่ส่งชิป advanced chip ไปให้จีนนะฮะ จีนก็ต้องผลิตเอง ต่อไปสหรัฐก็ต้องผลิตแร่หายากเอง ซึ่งมันเป็นการตัด supply chain ของโลกนะฮะ ต่างคนต่างอยู่นะฮะ ดร.ส่งจงผิงเนี่ยวิเคราะห์การทหารในจีนได้บอกว่าการควบคุมแร่หายากนี่เป็นมันเด็ดที่ตรงปัญหา มันเป็นสิ่งที่ราคาสูงหายากเป็นพิเศษ มันไม่สามารถแก้ไขในระยะอันสั้นนะฮะ สหรัฐควรจะรู้ตั้งแต่แรก แล้วไม่ควรทำการที่เรียกว่า sanction จีน เขาควรจะรู้ตัวครับ แต่เขาทำเป็นไม่รู้ หรือ ทำไม่สนใจ หรือเขาใช้วิธีดื้อรั้นจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น ตอนนี้เขาถึงทางตันแล้วครับ เพราะว่าไพ่ใบคิงโพดำอันดับแรกที่จีนทิ้งลงไปคือ การจำกัดแร่หายากให้ไม่ให้ส่งสหรัฐ ก็คือจุดจบของอุตสาหกรรมไฮเทคของสหรัฐในเรื่องของ อุตสาหกรรมอาวุธครับ หลายคนอาจจะบอกว่าแร่หายากนี้จีนครอบครองอยู่เยอะก็จริงอ่ะ แต่รู้ไหม มันมีอันดับ2 อันดับ3 อันดับ4 อันดับ5 ที่ทำอยู่เหมือนกัน สหรัฐก็ไม่ใช่ไม่มีทางออกนะครับ สหรัฐก็มีทางออกที่จะไปซื้อกับประเทศอันดับ2 อันดับ3 อันดับ4 อันดับ5 ซึ่งครอบครองอยู่นะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการถลุงแร่หายากนี้มีแค่ 10% เท่านั้นเองที่ทำนอกจีน สหรัฐต้องไปแย่งชิงไอ้ 10% ที่เหลือเหรอ นี่คือสิ่งที่สหรัฐหนักใจเป็นอย่างยิ่ง มันมีข่าวที่น่าสนใจอันหนึ่งที่เราคนไทยไม่ควรจะตัดข่าวตรงนี้ออกไปคือประเทศไทยเป็นอันดับ 43,000 ตันที่ส่งออกแร่หายากสู่ตลาดโลก โดยบริษัท Neo Performance Material จากแคนาดามาเปิดที่โคราช อันนี้ก็น่าสนใจที่เราเป็นข่าวใหม่ บริษัทนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับ เพราะว่าการที่การผลิตเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยผลิตได้ 13,000 ตันเนี่ยโตขึ้นมาตั้ง 260% ก็แปลว่าเพิ่งเติบโตนะครับใครจะคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะสมที่สุดที่เราจะขายแร่หายากออกสู่ตลาดโลกการกำจัดแร่หายากของจีนเป็นโอกาสที่ประเทศไทยเราจะมีอัตราเติบโตในการทำแร่หายากเพราะในอดีตเนี่ยแร่หายากนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับมันมีครับแต่ว่าการที่คนที่ผูกขาดของตลาดโลกคือจีนแต่ถ้าจีนไม่ขายให้สหรัฐแล้วเนี่ยโอกาสของประเทศอื่นก็มีครับเพราะว่าจีนกดราคาแร่หายากไม่ให้มันแพงไงครับเหมือนกับน้ำมันอะ ถ้ามันแพงมากมันก็จะมีคนเข้ามารุมผลิตรุมขายเขาก็เลยกดราคาให้มันไม่สูงเพื่อจะให้เขาผูกขาดตลาดไว้นะฮะให้ผู้ซื้อมาซื้อกับเขาหมดเลยเพราะว่าเหตุผลเดียวก็คือ เขาคงขายของไม่แพงไงแต่ตอนนี้เขาไม่ขายไงพอไม่ขายความต้องการตลาดโลกก็ชุ่มขึ้นมาเลยพอมันเติบโตขึ้นมาปุ๊บเขาก็สามารถที่จะมีคู่แข่งในตลาดมากมายคือไทยอย่างเงี้ยไทยก็จะผลิตแร่ขึ้นนี้มามหาศาลเพราะราคามันจะแพงมากนะฮะ จีนควบคุมแร่ส่งออก7ชนิดเพราะมันใช้ในเทคโนโลยีแห่งอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือจรวดอาวุธพลังงานสะอาด นี่คือโอกาสพิเศษของประเทศไทยที่จะเติบโตในเรื่องของอุตสาหกรรมแร่หายากนะฮะแร่หายากนี่เป็นอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ที่เราต้องใช้ กับอุตสาหกรรมไม่ใช่อาวุธอย่างเดียวครับมันมีอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยเช่นเซมิคอนดักเตอร์พลังงานหมุนเวียนแม้กระทั่งการแปรรูปแร่หายากที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็สามารถจะวิจัยพัฒนากันได้นะเพียงแต่ว่ามันแพงนะฮะโลกมันก็จะเปลี่ยนไประเบียบโลกก็จะเปลี่ยนไปจีนพึ่งพาตลาดโลกน้อยลงสหรัฐพึ่งพาตลาดโลกน้อยลงนะฮะฉะนั้นไอ้แร่หายากเนี่ยมันก็เลยใช้ในอุตสาหกรรมเพื่อนจีนเท่านั้นใครเป็นศัตรูกับจีนก็ไม่ต้องเอาของนี้ไปนะครับฉะนั้นซัพพลายเออร์ต่างๆก็จะโดนตัด นะฮะฉะนั้นเรามาดู top 5 ของผู้ผลิตแร่หายากเนี่ยก็คืออันดับ3ก็คือประเทศเวียดนามอันดับ4ก็คือประเทศไทยนะฮะ แหล่งกระจายทั่วโลกอันดับ2คือออสเตรเลียนะครับแหล่งกระจายทั่วโลกนี่มันมีหลากหลายมากเลยอะแต่มันมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีการผลิตไงเรามามองประเทศไทยไหมฮะโฟกัสประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมีแหล่งแร่หายากกระจายตัวอยู่60ล้านไร่นะมีมูลค่าถึง 44.4 ล้านล้านบาทถ้าเอามาใช้ได้จริงเนี่ยประเทศไทยก็จะมีเทคโนโลยีในการทำแร่หายากอีกอย่างนึงที่น่าสนใจก็คือแร่หายากนี่มันมีในขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซึ่งขยะอิเล็กทรอนิกส์นี่ไทยมีความสามารถสูงมากในการพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตซึ่งมีตลาดถึง 30,000 ล้านบาทต่อปีผู้เล่นจีนไม่ได้มองตัวนี้ครับเขาไม่ได้มองขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับคือการรีไซเคิลนี่เขาไม่ได้มองอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือพม่าพม่าก็เป็นแหล่งแร่ที่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าพม่ายังไม่ได้มีการผลิตเป็นเรื่องเป็นราวพม่ามีแหล่งแร่หายาก 50% ของแหล่งแร่หายาก ของโลกกลายเป็นแหล่งใหญ่มากนะครับมีแหล่งแร่อยู่370แห่งในรัฐกะชินนะครับ แต่โดนควบคุมโดยจีนคือจีนไม่ได้เป็นเจ้าของแหล่งแร่ในประเทศจีนนะครับเขาเป็นเจ้าของแหล่งแร่ในประเทศพม่าในทิเบตในซินเกียงในแอฟริกาปัญหามันก็คือว่าแหล่งแร่หายากมันกระจายอยู่ทั่วโลกแต่จีนไปควบคุม ครอบคลุมมันนะฮะแล้วส่งไปถลุงที่จีน ในโรงงานที่จีนฉะนั้นแหล่งแร่หายาก 90% เลยออกจากโรงงานที่จีนไงครับ ส่วนวัตถุดิบเนี่ยมันมาจากทั่วโลกครับในพม่าเนี่ยกลายเป็นว่ารัฐคชินที่ยากจนข้นแค้นสุดๆเนี่ยเป็นแหล่งแร่หายากที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีเวียดนามด้วยครับไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะมาอยู่ในอนุทวีปที่เรียกว่าเอเชียอาคเนย์ สหรัฐอเมริกาและยุโรปก็เลยมองมาที่นี่ครับว่าจะทำยังไงให้แหล่งแร่หายากเนี่ย มันสามารถส่งวัตถุดิบเข้ามาถลุงในประเทศไทยและส่งออกเพราะประเทศที่ว่าเนี่ยอย่างพม่าอย่างเวียดนามเนี่ยเขาอาจจะไม่พร้อมในการทำถลุงแร่หายากเขาไม่มีเทคโนโลยีนะฮะอย่าลืมว่าแคนาดาที่เรียกว่าบริษัท Neo Performance Material นี่ทำได้นะครับฉะนั้นการลงทุนต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นโอกาสที่สำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตแร่หายากได้ในอนาคตแล้วก็ประเทศไทยก็มีเทคโนโลยีเรื่องรีไซเคิลนะครับเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์สามารถสกัดแร่ที่เรียกว่า REES จากขยะเหล่านี้การทำเหมืองแร่ก็จะสามารถทำได้นะฮะโดยการสร้างความเชื่อมั่นในการทำแหล่งแร่หายากในประเทศไทยให้มันมีมาตรฐานสิ่งแวดล้อมถูกต้องและเราสามารถร่วมมือกับพม่าครับส่งแร่หายากจากรัฐคชินเนี่ยซื้อจากพม่านี่แหละครับส่งเข้ามาในประเทศไทยแล้วถลุงในประเทศไทยแล้วส่งออกก็จีนก็ทำแบบนั้นอยู่นะครับวัตถุดิบจากพม่า แล้วก็มาตรฐานจากไทยให้ไทยวางตัวเป็นกลางทางภูมิศาสตร์นะครับรัฐศาสตร์นะครับแล้วสามารถเป็น partner กลางให้ทั้งจีนทั้งสหรัฐไม่ต้องเลือกข้างฝั่งใดครับเราก็สามารถทำเอาแร่หายากเนี่ยเป็นอาวุธทางการค้าได้สมมุติในการเจรจากับสหรัฐเนี่ยเราบอกสหรัฐเลยครับว่าเราจะเป็นแหล่งแร่หายากให้สหรัฐให้สหรัฐมาลงทุนหรือเราจะลงทุนเองแล้วส่งไปให้สหรัฐตอนนี้เราก็ได้กลายเป็นลูกรักของสหรัฐแล้วครับเพราะเราไม่ได้อยู่ใต้อิทธิพลจีนนะครับเราสามารถจะนำแร่ที่เป็นวัตถุดิบจากพม่าหรือแร่วัตถุดิบที่จากไทยเนี่ยแล้วตั้งโรงงานผลิตหรือถลุงแร่หายากให้บริสุทธิ์จากประเทศไทยส่งให้สหรัฐเป็น friendshoring คือเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับสหรัฐแล้วส่งของให้สหรัฐแค่นี้ทุกอย่างก็แก้ปัญหาได้แล้วครับสหรัฐต้องเร่งหาพันธมิตรใหม่นะฮะ เพราะสหรัฐก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกับพม่า พม่าไม่มีทางอนุญาตให้สหรัฐเข้าไปในพม่าหรอกครับแต่ไทยมีไทยเป็นพันธมิตรกับพม่าพม่าก็อยากขายของให้ไทยอยากขายแร่หายากให้ไทยเป็นวัตถุดิบในการถลุงฉะนั้นสิ่งที่และไทยจะทำได้คือซื้อแร่จากพม่ามาถลุงแล้วขายให้สหรัฐนะเราก็จะได้ทั้งแหล่งผลิตแหล่งวัตถุดิบนะฮะทรัพยากรบุคคลทรัพยากรเทคโนโลยีเราพร้อมไหมฮะที่จะเป็นคนเล่นบทบาทสำคัญบทนี้และไทยอาจจะเป็นแหล่งแร่หายากขึ้นเป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนในเร็วๆนี้ถ้าเรามีความพร้อมในเรื่องของทรัพยากรบุคคล กฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายเหมืองแร่การรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์นะฮะการมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกยอมรับคือคุณอย่าคิดว่าคุณจะถลุงแร่โลหะพวกนี้แล้วคุณจะหลีกเลี่ยง ทำอะไรสกปรกให้สิ่งแวดล้อมแล้วคุณจะผ่านนะครับสหรัฐก็ไม่ซื้อนะครับยุโรปก็ไม่ซื้อนะครับถ้าคุณทำงานแบบมาตรฐานที่ไม่ได้มาตรฐานสิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่ไทยเก่งคือไทยสามารถจะมี Advanced Technology หรือมีความสามารถในการทำมาตรฐานสิ่งแวดล้อมให้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขุดแร่กันอิลุชุแชะเสร็จแล้วจะเอาแร่มาขายอย่างเดียวโดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ผ่านมาตรฐานอยู่ดีนะครับเขาไม่ได้โง่นะครับที่จะซื้อแร่โดยไม่ดูว่าคุณทำร้ายสิ่งแวดล้อมแค่ไหนเพราะการถลุงแร่โลหะหายากเนี่ยมันทำร้ายสิ่งแวดล้อมสูงมากถ้าคุณทำไม่เป็นเนี่ยมันจะทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นมหันตภัยยิ่งร้ายแรงกว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นการที่จะดึงต่างชาติมาทำงานโรงงานแปรรูปในไทยเขาก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็มีการเพิ่มพูนมูลค่าและการจ้างงานในประเทศไทยนะโดยเฉพาะการร่วมมือกับพม่าโดยใช้วัตถุดิบจากพม่าแล้วมาใช้มาตรฐานไทยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยทำได้ประเทศเดียวเพราะเรามีความสัมพันธ์กับพม่าที่ดีและประเทศไทยวางตัวเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์สามารถเป็น partner กลางให้กับจีนและสหรัฐโดยไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งโอกาสมาแล้วครับประเทศไทยสงครามแร่หายากเป็นวิกฤตของสหรัฐแต่เป็นโอกาสของคนไทยนะครับที่จะสามารถทำงานที่ยากๆแล้วก็ทำงานในลักษณะของคนเป็นคนกลางในการที่จะ รับทั้งจีนทั้งสหรัฐเป็นตัวกลางที่ทั้งสองประเทศยอมรับและเขาก็จะไม่มีปัญหากับเราเพราะว่าเราเป็นคนที่ช่วยเหลือให้เขาอยู่รอดในสงครามแร่หายากนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสหรัฐก็มีแผนที่จะสำรวจแร่หายากทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะใต้ทะเลลึกนะฮะถ้าวันนั้นเขาสามารถขุดขึ้นมาได้เนี่ยเขาส่งมาถลุงที่เมืองไทยก็ได้ครับเพราะผมคิดว่าการที่เขาไปถลุงในสหรัฐไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะเหตุผลคือสหรัฐไม่ได้ทำอะไรง่ายเหมือนเมืองไทยนะครับการที่จะเปิดโรงงานถลุงแร่โลหะหายากเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรมากมายทางด้านสิ่งแวดล้อมมันไม่สามารถทำได้ง่ายๆในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจ๋าๆหรือมีการทำ อะไรที่ขั้นตอนมหาศาลเขาอาจจะใช้เวลา10ปี20ปีแล้วในเวลา10ปี20ปีนั่นแหละเขาจะเอาแร่ที่ไหนใช้ครับก็ต้องผ่านประเทศไทยนี่แหละดีที่สุดครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร